ประการแรกเลยนั้นนะครับ การแจกเงินในนี้เงินที่แจกเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในลิ้นชักของรัฐบาลคือเราไม่ได้เกินดุลงบประมาณเหมือนอย่างสิงคโปร์ เราขาดดุลงบประมาณแล้วทุกปีต้องมีการกู้หนี้สาธารณะเพิ่มเนี่ยนะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นการเพิ่มหนี้รูดการ์ดเครดิตเนี่ยนะเพื่อจะเอามาแจก และนี่ไอ้การใช้กระสุนการคลังนั้นเนี่ยนะ หลายสถาบันเนี่ยธนาคารโลกก็ดี ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดีเขาแนะนะครับว่าวิธีการใช้กระสุนการคลังเนี่ยที่ดีที่สุดเลยเนี่ย คือต้องยิงไปแล้วเนี่ยทำให้ประเทศเนี่ยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือไปลดค่าใช้จ่ายเนี่ยนะประจำวันเนี่ยของประชาชนเนี่ย ไอ้การทำแบบนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยได้ผลเนี่ยน้อยมาก นี่ไอ้ข้ออ้างเนี่ยนะฮะว่าแจกเป็นเงินดิจิทัลเนี่ยไปให้กับ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยแล้วมันจะไปช่วย ทำให้เราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยนะฮะได้รวดเร็วขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะฮะเพราะว่าไอ้ประเทศที่มีการพัฒนาประเทศเนี่ยนะฮะขับเคลื่อนเนี่ยเข้าไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนั้นเนี่ย หลายประเทศก็ทำกันเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นต้องแจกเงิน อย่างกรณีของสิงคโปร์ที่แจกเงินนั้นนะก็แจกพวกอายุเยอะนะแล้วก็บอกว่าของคุณเนี่ยกำลังจะตกรุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแจกเงินให้คุณเนี่ยไปทำการศึกษา เพื่อจะศึกษาว่าไอ้ไอ้ artificial intelligence เอ ไอ เนี่ยนะฮะในอนาคตเนี่ยมันจะเข้ามาเนี่ยเกี่ยวข้องกับคุณได้อย่างไร ตรงนี้นะฮะ รัฐบาลเนี่ยต้องทำนโยบายที่ผมคิดว่าทาง พรรคพลังประชารัฐของเราเสนอแนวเนี่ยก็คือ เอ ไอ รากหญ้าคือพูดง่ายๆจะต้องพยายามผลักดันเนี่ยนะฮะประชาชนเนี่ยนะทุกระดับอายุเลยนะ เข้าไปศึกษานะว่า เอ ไอ เนี่ยนะฮะจะสามารถมาแล้วทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงขึ้นเนี่ยนะในการทำงานในแต่ละวันของของของประชาชนได้อย่างไร
ค่ะ
ในการ ลดต้นทุนในเรื่องของการค้นหาข้อมูล ในการจัดเตรียมงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นในระดับออฟฟิศในระดับการ การผลิตในการทำโฆษณา แม้แต่ในการ บริหาร ชีวิตประจำวันพวกนี้นะฮะตรงนี้จำเป็นจะต้องทำเนี่ยนะฮะเป็นโปรแกรมเนี่ยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะ คนเด็กรุ่นหนุ่มรุ่นสาว
ค่ะนั่นคือสิ่งที่เป็นความห่วงใยแรกก่อนนะคะใช้เงินที่จริงๆแล้วเราไม่มีไปเอาเงินในอนาคตมาใช้นะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นเหตุผลวัตถุประสงค์เรื่องของการส่งเสริมดิจิทัลก็อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนมากนักนะคะทีนี้ส่วนของกลุ่มเป้าหมายล่ะค่ะกลุ่มที่เคยแจกเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางนะคะในเฟสก่อนๆแต่ว่า ในกลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นนะคะเป็น Gen Z นะคะเป็นกลุ่มที่อาจจะยังไม่ได้มีรายได้นะคะแล้วก็ได้มีข้อจำกัดด้วยนะคะว่าใช้อะไรได้ใช้อะไรไม่ได้จ่ายค่าเทอมก็ไม่ได้นะคะกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เงื่อนไขของการใช้เงินในมุมมองของคุณธีระชัยเป็นยังไงบ้างคะเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ผมดูลักษณะมันมี ถูกวิจารณ์ได้นะว่ามันเป็นการตกเขียวนะฮะพยายามจะหา
คืออะไรคะ
แสดงคะแนนนิยมในทางการเมือง แต่ผมยืนยันนะว่าคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเขาไม่ได้โง่นะฮะ เขาไม่ได้หมายความว่าเขารับเงินวันนี้นะฮะแล้วก็เขาจะไปโหวตให้กับพรรคเนี่ยนะฮะในอนาคตเพราะว่าการขับเคลื่อนนโยบายทางการเมืองเนี่ยนะที่เป็นที่ถูกใจของคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนั้นเนี่ยคือมันต้องเน้นในเรื่องของอุดมการณ์เน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่าง เรียกว่าสมบูรณ์แบบ ในเรื่องของการปฏิรูปสร้างความเป็นธรรมต่อสังคมนะฮะการกระจายรายได้ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นจุดบอดนะเป็นจุดอ่อนเนี่ยของรัฐบาลนี้ คือเน้นในเรื่องของประชานิยมแจกนะฮะแต่ว่าไม่ได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันในการ ทำงานให้มีประสิทธิภาพในของประชาชน แต่ไปเน้นเมกะโปรเจกต์ไอ้เมกะโปรเจกต์ก็หมายความว่าเป็นโครงการเนี่ยที่เงินเนี่ยไหลเวียนแต่มันอยู่ระดับบนอย่างเดียวนะฮะการกระจายรายได้เนี่ยและการกระจายความมั่งคั่งลงไปในระดับล่างเนี่ยมีน้อยและอย่าลืมนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นภาระของคนที่ต้องเสียภาษีเนี่ยทั้งประเทศ และอยู่ดีๆเอาเงินของผู้เสียภาษีทั้งประเทศเนี่ยนะฮะไปแจกกับคนที่ไม่ได้เดือดร้อน นะคือคือไม่ใช่กลุ่มเปราะบางที่กำลังจะขาดลมหายใจเนี่ยนะฮะนะลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะผมเนี่ยในฐานะเจ้าของเงินเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ
ทีนี้คือถ้าดู ความเหมาะสมนะคะของกลุ่มเป้าหมายนะคะหรือว่า พลังทางเศรษฐศาสตร์ของคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะมันมีมากมีน้อยแค่ไหนคะมันสมเหตุสมผลแค่ไหนจะต้องไปแจกให้กับกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มนี้โอเคแน่นอนแล้วล่ะเขาไม่ใช่กลุ่มที่เดือดร้อนนะคะแต่ว่าความสามารถในการใช้เงินความสามารถในการใช้จ่ายความสามารถในการทำให้เงินหมุนในระบบเศรษฐกิจมันมีไหมคะ
คือถ้าเราบอกว่าเราจะต้องต้อง รูดการ์ดมาเนี่ยนะฮะเพื่อจะเอาไปใช้เพื่อจะได้ตัวเลข จี ดี พี เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขแค่ไตรมาสเดียว มันเป็นลักษณะไฟไหม้ฟางนะ แต่ว่าถ้าถามอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นนะว่าการแจกในเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยไอ้ตัวเลขที่จะบอกว่าเป็นไฟไหม้มันน้อยมากเลยนะฮะผลที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่น้อยมากเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ถ้าถามว่าเวลานี้มันแจกลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจะสามารถที่จะกระตุ้นได้จริงๆแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ
เอาล่ะเวลาที่เขาอ้างนะว่าจะสามารถที่จะแจกไม่ใช่แจกเป็นเงินสดเหมือนเดิมเลยไม่เหมือนเฟสหนึ่งเฟสสองนะแต่จะแจกเนี่ยเป็นเงินดิจิทัล ก็เขาก็อ้างว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาจะสามารถตีตีตีกรอบนะฮะ กั้นกำแพงเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มันรั่วไหลเนี่ยไปในเรื่องอื่นได้ ผมว่ารัฐบาลเนี่ยประเมินความสามารถของคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยในการที่จะลอดกำแพงเนี่ยนะฮะโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยโดยใช้การค้าออนไลน์เนี่ยนะฮะแล้วไป
ค่ะ
จับมือกับไอ้ไอ้ไอ้ร้านค้าอะไรก็ตามเนี่ยที่มาจับที่มาลงทะเบียนกับรัฐบาลเนี่ยนะฮะ ในการที่จะออกไปนอกจากตัวกรอบเนี่ยนะผมว่ารัฐบาลประเมินต่ำไปเพราะว่าความสนใจของคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนั้นเนี่ยนะเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของ อะไรที่เป็นเครื่องมือหากินเพราะเขายังไม่ได้ทำงานเขาจะสนใจอะไรที่เป็น entertain เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเขาลอดกำแพงลงไปแล้วไปซื้อเกมได้นะฮะ ไป ซื้อไอ้โปรแกรมอะไรเนี่ยนะฮะที่มาจากต่างประเทศไปฟังเพลงซื้อซื้อฟังเพลงหรือไปพนันออนไลน์ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเขาสามารถทำได้เนี่ยไอ้ทั้งทั้งหมดนี้เนี่ยไอ้ที่บอกว่าจะเกิดพายุหมุนภายในประเทศมันก็จะไปเกิดเกิดอยู่นอกประเทศอีกแหละ
ค่ะ พายุหมุนทางเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เกิดนะคะแถมยังทำให้เกิดมรสุมที่อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นการใช้จ่ายที่ไม่ถูกต้องนะคะหรือว่ารายได้หรือที่ควรจะได้มันจะรั่วไหลออกไปด้วยนะคะทีนี้คือถ้ามามองในสิ่งที่เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์นี้เนี่ยนะคะมันยังควรที่จะทำต่อไปไหมคะในเมื่อรัฐบาลตั้งใจให้เกิดพายุหมุนแล้วไม่ได้เห็นมากนักนะคะความพยายามหลายรอบก็อาจจะยังไม่ได้เห็นผลสำฤทธิ์นะคะแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็ยังคงบอกนะคะว่ามันจะยังคงมีต่อไปโครงการนี้เดินทางมาถูกทางแล้วนะคะอาจารย์ธีระชัยมองยังไงคะ
โครงการนี้เดินทางมาผิดทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยควรจะตื่นได้แล้วนะนะจากความฝัน ที่ว่านอนไปแล้วเนี่ยฝันว่าจะสามารถแสดงพลังฝีมือนะฮะในการบริหารเศรษฐกิจได้เต็มที่ เรากำลังจะมองเห็นเมฆหมอกข้างหน้าจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวจากมาตรการของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบรุนแรงเลยนะเวลานี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมให้ ประเทศไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยนะเตรียมที่จะรับมือไอ้เรื่องปัญหาที่กำลังจะมาเกิดขึ้นในอนาคตเลย กลับกลายเป็นไปมุ่งมั่นเนี่ยนะฮะง่วนอยู่แต่ไอ้เรื่องของอะไรให้ไปรถโชว์ไปเยอรมันนะฮะแล้วก็ ทำในเรื่องของการ ตกเขียวในเรื่องของความนิยมทางการเมือง ผมว่าเวลาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยตั้งโจทย์เนี่ยผิดเลยแล้วก็หันรัฐนาวาเนี่ยขณะนี้คือ มุ่งเข้าไปสู่ พายุสมบูรณ์แบบที่กำลังก่อเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมเลย
ค่ะดังนั้นคือถ้าเราจะหันรัฐนาวาให้มาถูกทางนะคะเอาละนะคะเราตั้งใจที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเรามีวงเงินงบประมาณอยู่มันมีไม่มากนะคะกระสุนแต่ละนัดเนี่ยต้องใช้จะต้องยิงอย่างคุ้มค่านะคะมุมมองของอาจารย์ธีระชัยในฐานะที่เคยดูแลนโยบายการคลังมานะคะเงินเหล่านี้เนี่ยถ้าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ผลให้เกิดพายุหมุนจริงๆนะคะจะพายุใหญ่พายุเล็กก็ตามนะคะมันควรใช้ไปกับอะไรที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ในการเอาไปเนี่ย กระตุ้นในเรื่องของการศึกษาเตรียมตัวให้คนทุกระดับเนี่ยนะทุกอายุเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ เอ ไอ ตรงนี้นะฮะเกิดประโยชน์แน่นอน ลงไปเนี่ยในระดับรากหญ้านะฮะในชุมชนเนี่ยนะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยคนจะมองเห็นออกเลยว่าไอ้การปลูกอ้อยนะฮะปัจจุบันเนี่ยนะเขาเผา เผาเพราะว่าไอ้การเดินเข้าไปตัดเนี่ยโดยที่ใบอ้อยยังสดอยู่เนี่ยมันใบอ้อยมันขอบใบอ้อยมันคมมากนะ เขาก็ใช้วิธีเผา อินโดนีเซียเขาใช้หลักการอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่าโรงหีบอ้อยเนี่ยนะฮะแต่ละโรงเนี่ยต้องรับผิดชอบพื้นที่เป็น ละแวกนี้ละแวกนี้แล้ว เจ้าของที่เนี่ยนะที่ปลูกอ้อยในแต่ละละแวกเนี่ยนะที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องมาตกลงกันเนี่ยวางแนวในการปลูกเนี่ยเพื่อจะให้รถตัดอ้อยเนี่ยวิ่งได้เนี่ยจากแปลงที่หนึ่งไปแปลงที่สองแปลงที่สามเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยนะแล้วไอ้ตัวโรงงานเนี่ยเป็นคนคุมเพื่อให้การปลูกเป็นอย่างนั้นแล้วรัฐบาลเนี่ยเอางบอันเนี้ยไปซื้อรถตัดอ้อยเนี่ยนะฮะแจกลงไปตามชุมชนเนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นเอ่อ เรียกว่าเรียกว่าเป็นอะไรฮะสินสอดเริ่มต้นเนี่ยจากภาครัฐเนี่ยนะแต่ว่าการบริหาร
ค่ะ
ใช้เนี่ยนะฮะคุณจะต้องหาเงินมาเองล่ะค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาอะไรแล้วก็ให้ไอ้ลงลงไอ้หีบอ้อยเนี่ยนะฮะเป็นคนกำกับดูแลเลยทั้งหมดเนี่ยอันนี้มันจะลดปัญหาในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้พอสมควรเลยนะในเมืองไทยนะแล้วก็มันจะทำให้ปัญหาเวลาเนี้ยเรื่องของสุขภาพก็ดีเรื่องของไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมันกำลังจะกระจายไปแล้วไปกระทบในเรื่องของท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมันจะคลายลงเลยนี่เป็นการใช้กระสุนทางการคลังที่มันตรงเป้ามากกว่านะ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือที่อาจารย์ธีรชัยพูดถึงนะคะ จะใช้กับเรื่องของการให้พัฒนาความรู้ให้ทันโลกเทคโนโลยีให้ทัน เอ ไอ นะคะ หรือว่าใช้ที่เป็นอุปกรณ์การเกษตรก็ดีนะคะ ที่เป็นความจำเป็นเนี่ย มันยังจะต้องเป็นการแจกเป็นเงินสดอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรื่องของการแจกเงินที่เป็นเงินสด หรือว่าการใช้เม็ดเงินลงไปให้มือประชาชนเนี่ย มันควรที่จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว
คือการแจกเป็นเงินสดนะฮะลงไปในมือประชาชนเนี่ยสำหรับกลุ่มที่เขากำลังจะ เรียกว่าขาดลมหายใจเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็ต่อต่อลมหายใจให้เขาได้อันนั้นอันนั้นผมว่าสังคมเขาก็พอรับได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในแนวทางคือหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยนะ กระสุนทางการคลังเนี่ยที่ใช้ไปเนี่ยในแต่ละเม็ดเนี่ย ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมคือต้องเก่งว่าการใช้กระสุนตรงนี้เปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะของประชาชนเนี่ยในลักษณะที่มันเกิดประโยชน์กับประเทศเนี่ยมากขึ้น คนที่เล็งไปแล้วเนี่ยแล้วมัน ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนพฤติกรรมได้ดีนี่คือรัฐบาลที่ฉลาด ส่วนรัฐบาลที่ไปแล้วเนี่ยนะฮะก็เน้นแบบยิงออกไปนี่ just แค่เพื่อ ให้ได้ผลประโยชน์ทางการเมืองอันนี้น่าเสียดาย
ดังนั้นคือถ้ามองในแง่ของ target นะคะ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพนะคะ คนเปราะบางแจกไปแล้วนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุก็แจกไปแล้วนะคะ กลุ่มวัยรุ่นอยู่ในณขณะนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่ามันมาผิดทางแล้วนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่น่าจะจำเป็นนะคะ แล้วเขาก็จะสามารถทำให้เศรษฐกิจมันหมุนได้จริงๆ คนที่เดือดร้อน คนที่จะเอาไปที่จะพลิกชีวิตนะคะ หรือว่าทำให้เกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจของบ้านเราได้เนี่ย มันคือคนกลุ่มไหนคะอาจารย์
ผมมองว่าชุมชนเนี่ยแหละนะคือคือในความเห็นผมนะ คนในชุมชนเนี่ยเขาเขาจะรู้นะ ว่าแต่ละชุมชนเนี่ยนะ ขณะนี้ปัญหาหนักอกของเขาเนี่ยมันคืออะไรอาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเอากากอะไรมาทิ้งนะอาจจะเป็นในเรื่องของการบริหารน้ำดี แหล่งเก็บน้ำหรือการจะการบริหารน้ำเสียนะฮะทำยังไงจะให้มีการบำบัดที่ดี การ หาเครื่องมือการเกษตรเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งเรื่องของไอ้โรงที่จะ ทำไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดนี้เนี่ยผมว่าชุมชนเนี่ยเขาจะรู้ดีนะว่า มีเม็ดเงินลงมาเนี่ยนะฮะ แม้แต่น้อยนิดนะในแต่ละชุมชนแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเขามีการประชุมแล้วทำให้แน่ใจว่าเงินนี้มันไม่ได้ออกมาเป็นเสาไฟกินรีเสาไฟเครื่องบินอะไรเนี่ยนะออกมาแล้วเนี่ยเป็นลักษณะเป็นถาวรวัตถุเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นองค์ประกอบเนี่ยที่จะช่วยให้ชีวิตเขาเนี่ยต้นทุนต่ำลงสุขภาพดีขึ้นนะฮะการ ขนส่งอะไร อะไรต่างๆนี่ง่ายทั้งหมดเนี่ยชุมชนเนี่ยเขารู้เลยผมว่ารัฐบาลไปฟัง ไปฟังชุมชนต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วเอามาแล้วเนี่ยเราอัดกระสุนการคลังลงไปเนี่ยในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะโอ้อันนี้เนี่ยผมว่าประชาชนก็จะก็จะก็จะสบายใจ
ค่ะนี่คือเรื่องของนโยบายกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งถ้าหันมาดูส่วนที่เป็นฐานะทางการคลังนะคะเราเคยได้ยินคำเตือนจาก World Bank นะคะแล้วก็ล่าสุดเราก็เห็นคำเตือนจากทางเกียรตินาคินภัทรนะคะที่บอกว่าถ้ายังคงมีการใช้จ่ายเงินในปริมาณที่สูงยังคงขาดดุลการคลังต่อไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่หนี้สาธารณะในอนาคตเราจะไปได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะหรือว่าคือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เป็นช็อคเหตุการณ์ไม่คาดฝันต้องใช้เงินขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะดันให้ไปใกล้ๆถึงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะอาจารย์ธีรชัยประเมินอนาคตของหนี้สาธารณะไทยยังไงคะปริ่มน้ำน่ากลัวขนาดว่า เจ็ดสิบเก้าสิบ เนี่ยเราจะเผชิญได้ในอนาคตหรือเปล่าถ้าปัจจุบันยังคงมีการใช้งบประมาณในลักษณะนี้
คือถามว่า จี ดี พี เนี่ยอธิบายง่ายๆคือแต่ละปีเนี่ยนะฮะเรามี เราเรามีรายได้เนี่ยร้อยหนึ่ง ก็คือเราเรารายได้มามาจากการผลิตการให้บริการการทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับชาติกับโลกเนี่ยนะทำให้เราเกิดรายได้ร้อยหนึ่ง นะถ้าเรามีหนี้เนี่ยนะฮะสมมติว่าหกสิบ ไอเนี้ยนะฮะการจ่ายคืนหนี้ที่เราจะทยอยจ่ายคืนก็ดีการจ่ายดอกเบี้ยที่มันจะเกิดขึ้นแต่ละปีก็ดีเนี่ยมันก็เรียกว่าพอหายใจหายคอได้พอจะคล่อง
ค่ะ
แต่พอระดับหนี้มัน เราเราหากินเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าความสามารถในการหากินของเราเนี่ยจากร้อยปีหน้าขึ้นไปเป็นร้อยสิบปีหน้าถัดไปเป็นร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยหนี้เราจะเพิ่มเนี่ยมันคงไม่เป็นไรเวลาเนี้ยไอ้ความสามารถในการเพิ่มรายได้ของเราเนี่ยในในอนาคตในปัจจุบันแล้วมองไปในอนาคตเนี่ยมันอยู่ในสปีดที่ต่ำขณะนี้มันต่ำกว่าร้อยละสามนะแล้วหนี้เนี่ยเวลานี้มันแซงอัตราการเพิ่มของหนี้เนี่ยมันแซงกว่าไอ้ไอ้อัตราการเพิ่มของรายได้ของเราเนี่ยเยอะเลย แซงมาในอดีตเนี่ยนะฮะผมเองก็ก็ก็พยายามจะให้คำแนะนำแล้วว่ามันแซงแล้วเอาหนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่แล้วนะเอาหนี้เนี่ยนะฮะไปแล้วเนี่ยไปกระตุ้นการอุปโภคบริโภคอย่างเดียวเนี่ยไม่ไหวแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ยก็ก็จะมีคนอธิบายว่ามันอันนั้นมันอาจจะจำเป็นนะต้องช่วยประชาชนเป็นการชั่วคราวเพราะว่ามันเกิดวิกฤตโควิดนะฮะเอามาวันนี้มันวิกฤตโควิดมันหมดไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วยังจะมาใช้จ่ายแบบนี้อีกผมว่าอันนี้อันตรายมาก
ค่ะ ค่ะดังนั้นคือหากระดับ หนี้มันจะสูงขึ้นไปถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะคะมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะคือถ้าดูจากความสามารถในการโตของรายได้ของเราที่มันไม่ได้มากนะคะแต่ว่าการใช้จ่ายของเราเนี่ยก็ยังคงใช้จ่ายกันด้วยงบประมาณที่สูงอยู่
คืองี้หลักเนี่ยนะเรามีหนี้นะฮะแล้วเรามีรายได้ ถ้าหากว่าไอ้รายได้เราเนี่ยนะฮะแบ่งได้ขยายตัวได้เร็วนะ เราชำระหนี้ไม่ยากเลย อันนี้ปัญหาคือ หนี้ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราไปทำให้มันเกิดรายได้เร่งตัวได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้ถ้าเราบอกว่าเอาหนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเกิดหนี้ขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็ไปกินไปใช้มันก็เกิดรายได้ขยายตัวแค่ไตรมาสเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลยแต่ถ้าเอาไปแล้วเนี่ยนะฮะไปลงทุนในเรื่องของการสร้างพลังอำนาจเนี่ยในการค้าขายของเรานะในการสร้างรายได้รายได้ของเราพรวดขึ้นพรวดขึ้นโอ้ยอย่างนี้ต่อให้มีหนี้สูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็ ในแง่ของการชำระหนี้ไม่ถึงกับมีปัญหา
ค่ะอย่างที่เราก็ได้เห็นนะคะว่ามีประเทศที่เป็นประเทศยักษ์ใหญ่นะคะเขาก็มีหนี้สาธารณะตั้งมากมายนะคะญี่ปุ่นมีหนี้ตั้งสองร้อยนะคะอเมริกาก็มีหนี้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะคะหนี้ของ อี ยู ก็สูงหนี้ของจีนรวมๆหมดเลยก็สูงเช่นเดียวกันนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ประเด็นเรื่องของตัวเลขหนี้ต่อ จี ดี พี เท่านั้นนะคะที่น่ากังวลใจนะคะอาจารย์ธีรชัยอธิบายสิ่งเหล่านี้หรือปรากฏการณ์เหล่านี้ยังไงประเทศใหญ่ๆประเทศพัฒนาแล้วเขาก็เป็นหนี้ที่สูงกันมากทั้งนั้น
อย่างประเทศที่สูงเป็นพิเศษอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้มันเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเขาเอาธนาคารกลางเนี่ยเป็นคู่เป็นคนที่เข้ามาแล้วมารับซื้อคือพูดง่ายๆมีการพิมพ์เงินให้รัฐบาลเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาไปเนี่ยสำหรับเป็นการออกหนี้เนี่ยเยอะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะ ประเทศที่เขาสามารถจะใช้เงินเนี่ยนะฮะ การสร้างหนี้เนี่ยแล้วเอาหนี้นั้นเนี่ยไปเนี่ยไปเปลี่ยนพฤติกรรม นะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในประเทศเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นเวลาเนี่ยหนี้ของสหรัฐเนี่ยทางทรัมป์เนี่ยเขากำลังใช้ไปทำอะไรใช้ไปในในการที่จะกระตุ้นเนี่ยนะฮะให้มีการลงทุนนะอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเนี่ยภายในประเทศอย่างนี้นะฮะคือเป็นการเอาหนี้เนี่ยมาเนี่ยเพื่อที่จะวางแนวเนี่ยในการที่จะขยายตัวนะฮะในฝั่งรายได้อย่างจีนเนี่ยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
หนี้ของเขาเนี่ยเวลาเนี่ยเขาส่วนหนึ่งมันคือมีปัญหาในเรื่องของไอ้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะฟองสบู่แตกแล้วต้องแก้แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยนะฮะจีนเนี่ยที่ผ่านมานั้นเนี่ยการใช้เงินเม็ดเงินงบประมาณเนี่ยนะกระสุนเนี่ยลงไปในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหญ่โตตลอดเวลานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกันเนี่ยนะฮะ ทั่วไปในทั้งประเทศทั้งหมดนี้เนี่ยนะการเน้นไปในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย มันดีกับประเทศเนี่ยในระยะยาวมันจะทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะแล้วพอรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยต่อให้หนี้จะเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะมีความสามารถในการชำระคืนได้ แต่ถ้าเราเพิ่มหนี้รูดการ์ดแล้วเอาไปกินไปเที่ยวกินหรูอยู่สบายอันนี้รับรองว่าเจ๊งแน่นอน
ค่ะ มีข้อกังวลใจนะคะว่าคือถ้าเราก็ยังก่อหนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็รายได้ไม่เพิ่มขึ้นอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะคะ อนาคตนอกจากหนี้สาธารณะมันจะสูง ก็ต้องตามมาด้วยภาระของเรา คือเราต้องใช้หนี้นะคะ หนี้มันก็มีดอกเบี้ย คือถ้ายังต้องมีต้นทุนทั้งก้อนหนี้ทั้งดอกเบี้ยนะคะ มันก็จะไปกดส่วนที่เป็น สิ่งที่ควรจะใช้จ่ายสำคัญนะคะ อย่างเช่นเรื่องของงบการลงทุน มันอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบ ปีข้างหน้า อันนี้จากมุมมองของ เค เค พี Research นะคะ อาจารย์ มีความเห็นอย่างไรบ้างกับความเสี่ยงที่เราจะมีเงินไปใช้จ่ายเพื่อการลงทุนที่เป็นการพัฒนาประเทศจริงๆเนี่ยน้อยลงในอนาคต
คือเวลาหนี้มันเยอะเนี่ยนะภาระอันแรกเลยเนี่ยรัฐบาลถ้าจะไม่อยากให้ ถูกตราหน้าว่าเบี้ยวหนี้เนี่ยคือจะต้องหาตังมานะฮะเพื่อที่จะชำระดอกเบี้ยทุกปี
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาครบกำหนดก็หวังว่า ตลาดที่เขาจะยอมรับให้มีการ roll over นะให้มีการต่ออายุให้มีการกู้ใหม่ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยต้องวางแผนนะแต่นี่ลักษณะของการวางแผนเนี่ยมันต้องมองระยะยาวแล้วล่ะมันต้องมองแบบเดียวกันอย่างกรณีของ รัฐบาลทรัมป์ที่เข้ามา เขารัดเข็มขัดเขาถึงได้เอาอีลอน มัสก์เนี่ยเข้ามานะแล้วก็มานั่งไล่ดูเลยนะฮะว่า
ค่ะ
กระทรวงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะมีค่าใช้จ่ายที่เกินเลยไปเนี่ยและควรจะต้องมีการตัดลดหรือเปล่า ปัญหาไอ้เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลไทยเนี่ยทำได้ยากเพราะว่า รายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยนะเยอะเลยเนี่ยมันเป็นเงินเดือนข้าราชการซึ่งมันเราไม่สามารถจะดุลข้าราชการออกได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของรัฐบาลไทยเนี่ยการก่อหนี้เนี่ยและการเอาหนี้เนี่ยไปใช้เนี่ยยิงเป็นกระสุนทางด้านการคลังเนี่ย นะฮะต้องคิดหนักเลยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเลยว่าเอาไปใช้ในเรื่อง ต่างๆนะมันเกิดประโยชน์อย่างไร
ค่ะ ดังนั้นท้ายที่สุดนะคะ คือถ้าจะเป็นข้อเสนอนะคะ จากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ แล้วก็ผู้ที่ห่วงใยต่อประเทศชาตินะคะ อะไรที่จะเป็นมาตรการที่ควรที่จะทำนะคะ เพื่อ ลดภาระของภาครัฐหนึ่ง ทำให้การคลังเราไม่ก้าวเข้าไปสู่จุดที่เสี่ยงมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เราสามารถที่จะปฏิรูปการคลังให้กลับมาอยู่ในจุดที่มีความยืดหยุ่นนะคะ เพียงพอรองรับความผันผวนความแปรปรวนของสภาพเศรษฐกิจ แล้วก็ระบบโลกได้ค่ะอาจารย์
ผมคิดว่านะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยต้อง สงวนกระสุนทางการคลัง แล้วเวลานี้เท่าที่ดูเนี่ยรัฐบาลไม่ได้สงวนเท่าที่ควรนะเอาไปแจกนะฮะ เพื่ออุปโภคบริโภคนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่ง อีกรายการหนึ่งเราเห็นเวลานี้เนี่ยนะกำลังคือที่ผ่านมานั้นเนี่ยโครงสร้างภาษีของเราเนี่ยยอมให้เอาเงินลงทุนนะ ที่เขาเรียก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ อะไรเนี่ยนะเอาเงินลงทุนเนี่ยนะฮะมาหักภาษีนะซึ่งหาประเทศในโลกที่ยอมอย่างนี้ได้ได้น้อยนะได้น้อยส่วนใหญ่ก็คือลงทุนเนี่ยคุณต้องใช้เงินตัวเองนะไม่มีรัฐบาลช่วยแล้วแล้วพอถ้าเกิด ดอกไอ้ผลดอกผลนี่งอกขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลจะเก็บหรือไม่เก็บอันนั้นต่างหาก แต่ของเรานี่กลายเป็นว่าแม้แต่เงินลงทุนเนี่ยรัฐบาลก็เข้าไปช่วยนะอุ้มชูเพื่อที่เพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้ขาดทุน คือรองรับการขาดทุนเนี่ยในอนาคต แต่เวลานี้เนี่ยปรากฏว่าไอ้การลงทุนแบบนี้ที่มันขาดทุนไปในอดีตจนมาถึงปัจจุบันปรากฏว่าไปมีการตั้งไอ้กองทุนใหม่อะไรเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้วและไอ้กองทุนนั้นเนี่ยมันก็จะยอมให้มีการเอาไอ้ผลไอ้เงินลงทุนเนี่ยมาหักภาษีเพิ่มเติมอีกทั้งหมดนี่ต้องถึงเวลาที่จะทบทวน
ค่ะ
การเอาไอ้ไอ้เงินลงทุนเนี่ยมาแล้วถือว่านี่มันไม่ใช่เป็นรายได้เนี่ยนะมันเป็นการเอาเงินต้นเนี่ยมาหักภาษีเลยอันนี้ควรจะทบทวนเพราะว่าขณะนี้ภาระภาษีของ ในแง่ภาษีรายได้เนี่ยนะฮะของคนชั้นบนเนี่ยผมคิดว่าจ่าย น้อยเกินไปนะแล้วก็รวมทั้งในแง่ของไอ้ภาษีที่ดินอะไรต่างๆด้วยซึ่งเราเห็นที่ดินเนี่ยนะฮะที่มาปลูกมะนาวปลูกกล้วยอะไรอยู่กลางเมืองอะไรนี่อันนี้ต้องรื้อเลยอันนี้ต้องรื้อแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับไอ้ตัว วี เอ ที นี่สูงขึ้นซึ่งต้องยอมรับเนี่ยนะฮะว่าเราเนี่ยเวลาเนี่ยมีปัญหา ขาดดุลงบประมาณแล้วจะต้องแก้ไข ถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยนะฮะไปแบบเพลินๆไปวันๆอันนี้เป็นการบริหารประเทศที่ผมคิดว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ แต่ว่าคือการปรับเพิ่ม วี เอ ที นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างอ่อนไหวมากนะคะ แน่นอนว่าประเด็นเรื่องของผลทางการเมือง อันนั้นเรายกเอาไว้นะคะ แต่ว่ามันเป็นภาษีที่เป็นฐานกว้างมากที่สุดนะคะ เก็บกันทุกผู้ทุกคนทุกสินค้าทุกบริการนะคะ มันจะไม่กระทบกับสิ่งที่เป็น ความอ่อนไหวนะคะ หรือว่าคือกำลังซื้อของประชาชนเหรอคะอาจารย์
มันต้อง ชั่งน้ำหนักกันนะเพราะว่าเวลานี้รัฐบาลไม่มีปัญญาชำระหนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังไปก่อหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ แล้วจะบอกว่าเราลูดการ์ดไปเรื่อยๆเนี่ยนะแล้วเราก็ไม่ต้องไปหารายได้จากที่ไหนเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วจะให้สวรรค์เนี่ย เงินมันหล่นลงมาจากสวรรค์เนี่ยนะแล้วก็เอามาชำระหนี้แทนรัฐบาลเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกอันนี้เรากำลังยืมทรัพยากรจากอนาคตมาใช้ในวันนี้นะการสร้างหนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถึงเวลาที่เราจะต้องยอมรับนะ เราจะต้องรัดเข็มขัดกันแล้วนะแล้วก็ต้องมีการเก็บภาษีเพิ่มหรือไม่เนี่ยนะก็ต้องลดค่าใช้จ่าย นะแล้วก็ลดการเอาไอ้กระสุนการคลังไปยิงแบบวืดเอาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยควรจะเลิกได้แล้ว